สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมต้า Data Tech ครับวันนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่งอู่ที่ ในเส้นสายของดีเซลถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเอ้ปลาทูครับ
ในวงการก็รู้จักในนามของเอปลาทูเลยแต่ว่าชื่ออู่จริงๆใช้ชื่อว่า
ครับ เอ Racing Garage
เอ Racing Garage ครับพี่ก่อนที่จะมาเป็นอู่เอ
ครับ
Racing Garage พี่เอทำอะไรมาก่อนครับพี่
โหหลายอาชีพเลยครับ
หลายอาชีพเลยใช่ไหม
เยอะเลยตั้งแต่ขับสองแถวเป็นลูกน้องอู่ซ่อมรถอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนขับรถตู้เป็นอะไรเงี้ยคือทำมาหมดทุกอาชีพ
อ่า อ๋อก็คือทำมาเรื่อยๆตั้งแต่วัยรุ่น
ใช่ครับ
แล้วเป็นไปเป็นมายังไงพี่ถึงมาจับในสายของดีเซลครับพี่
จริงๆพอหลังจาก ช่วงอายุประมาณสักสิบปลายๆครับสิบเก้ายี่สิบอะไรเงี้ยผมอะเล่นมอไซค์ก็เด็กแว้นเนี่ยครับ
ครับ ก็เป็นเด็กแว้นเลย
เด็กแว้นเลยครับแต่ว่าเริ่มต้นผมทำรถแข่งเลย
ครับ
รถแข่งที่สมัยก่อนก็จะเป็นรถรถเดิมพันนะครับไม่ใช่แข่งในสนาม
อ่า เชง
รถเชงเลยรถโลอะไรเงี้ย
อ่า อ่าครับ
อ่าผมทำกับวิรัตปากน้ำ
อืม
ครับแล้วก็อยู่กับน้าหลายปีครับอยู่ตั้งแต่ปวช
อืม
จนมาปวสมันก็มาเปิดร้านเองอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มาเปิดร้านมอเตอร์ไซค์
ที่แรกอยู่ที่ไหนครับพี่
เนี่ยครับหน้าปากซอยหัวเฉียวเนี่ยแหละครับ
อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้เลยครับบ้านเกิดอยู่นี่
อ่า บ้านเกิดอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
เริ่มในสายของดีเซลจริงๆมากี่ปีแล้วครับพี่
สิบห้าสิบหกปีครับ
สิบห้าสิบหกปี
ใช่ครับ
แล้วอะไรที่มันเป็นจุดพลิกผันของของดีเซลของพี่ทำให้คนรู้จักในนามของเอปลาทูครับพี่
จริงๆน่าจะต้องแต่เริ่มทำเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะเพราะว่าเป็น คน ยุคแรกๆเป็นอู่แรกๆที่ทำเรื่อง
ครับ
ห้องเครื่องสวยงามอะไหล่แฟชั่น
อืมอืมอืม อืม
อะไหล่แบรนด์ต่างประเทศ
เริ่มนำเข้าแล้ว
ใช่เราเราเรารู้จักอยู่แล้วตั้งแต่เราเล่นเบนซิน
เริ่มนำเข้า ครับ อืม
อ่าเรารู้อยู่แล้วว่าของอันเนี้ยจะสั่งกับใครอะไรเงี้ยเราก็สั่งของแปลกๆใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อืม นั่นก็คือจุดที่เรียกว่าเราจะโดดเด่นหรือว่าแตกต่างกว่าอู่ทั่วไปหน่อย
ใช่ ใช่ครับตั้งแต่แรก
เรียกได้ว่าแถวสมุทรปราการแถวนี้นี่พี่เก็บเรียบหมดเลย
ผมว่าผมเป็นคนแรกนะที่เอาไทเทเนียมมาทำท่ออินเตอร์อ่ะ
อืม อืม
ผมมั่นใจมากเลยคนแรกเลยอ่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นพวกงานเลดงาน
เมื่อก่อนก็อลูมิเนียม
มิเนียม
ดัดทรายควันผมงานควันผมว่าคนแรกๆครับ
อืม อืม
ท่อไทเทแรกๆยังไปเก็บเศษท่อไอเสียเชียงกงมาทำเลย
อืม
ครับ
อยากให้พี่เอแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์ของพี่เอหน่อยครับ
จริงๆเราก็จะมีแบรนด์ของของผมก็จะเป็น
อืม
เอ ที พี นะครับก็จะมีพวกเทอร์โบแก้วาล์ว
ครับ
อ่าอะไร performance เกี่ยวกับดีเซลหลักๆบ้านเราเนี่ยแหละครับสปริงวาล์วรีเทนเนอร์อ่าอะไรเงี้ยครับทำเป็นแบรนด์ของเรามาหลายปีแล้วครับ
ก็ต่อเป็นแบรนด์เราเลย ครับ แล้วนอกจาก ผลิตภัณฑ์ที่พี่เอมีแล้วเนี่ยครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของ Datatec ที่พี่เอเลือกใช้ด้วย
ใช่ครับหลักๆผมใช้ Datatec มาก็ค่อนข้าง ก็ตั้งแต่ Datatec มาเริ่มทำดีเซลอ่ะ
ครับ
ผมก็เริ่มเริ่มใช้ครับตั้งแต่กรอง
ตอนอืม
ตั้งแต่จนมาเป็นกรองอากาศมีคันเร่งไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับก็เป็นของที่ผู้อู่อ่าผมมีชุดโปรโมชั่นที่
ครับ อืม
อ่า remap อะไรคู่กับกรองอากาศอยู่แล้ว คือ
quick start ง่ายๆเลยเลยครับ
เป็นของคู่เป็นของคู่อู่เลยครับ
อืม ครับ
อ่ามันแทบแทบแทบจะเขาเรียกอะไรนะโตมาด้วยกันเลย
ครับ
ครับใช้ Datatec อย่างเดียว
ครับ
อย่างเดียวเลยยืนพื้น
อืมทำไมถึงมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Datatec ครับพี่
ก็ทดลองใช้มาแล้วครับแล้วมันก็ใช้ได้จริงๆในราคาที่มันค่อนข้างคุ้ม
ครับ อืม อืม
และยิ่งตอนนี้ครับไอ้เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาตัวผมเองก็เป็น
อืมอืม ครับ
บังเอิญนี่ Datatec ก็ออกกรองแอร์
ฟินแอร์ อืม
คือรถยนต์รุ่นใหม่ๆอะครับจะมีกรองแอร์
ครับ อ่า
คนใช้รถหลายคนยังไม่รู้นะครับว่ามันว่ามันมีกรองแอร์
บางคนไม่เคยเปลี่ยนเลยด้วยซ้ำใช่ไหม
เพราะเพราะเขาไม่รู้
เพราะเขาไม่รู้อืมครับ
ว่ามันมีกรองแอร์ ครับพอตัวนี้ออกมาเนี่ยก็ตอบโจทย์เลยและยิ่งสภาพอากาศตอนนี้แบบนี้เนี่ยผมว่าแม่งใช่ที่สุดรถผมเองก็ใช้
ครับ ใช้ไปได้ไม่นานถอดมาดูนี่ โอ้โห ดำปีเลยพี่เพราะว่า
ใช่แล้วราคามันก็ค่อนข้างย่อมเยา
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ที่อู่ก็มีให้บริการครบเลย
ก็ถ้าเป็นรุ่นหลัก
ของ Datatec
ก็มีครบหมด
ครับ
อ่ารุ่นหลักๆก็จะมีครบหมดครับ
ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับพี่
เรื่องกรองอากาศเนี่ยมันมันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วครับผมว่ามันน่าจะเป็น
ครับ
กรองอากาศถ้าในแบรนด์ของประเทศไทยเนี่ยผมว่า
อือฮึ
Datatec ก็ number one เลยครับ
number one เลยนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีเรื่องของฐานการผลิตหรือว่าจุดกระจายสินค้าเยอะด้วยนะฮะบางที
ใช่ชัดเจนครับ
ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะต้องวิ่งมาหาพี่เออย่างเดียวอยู่ต่างจังหวัดมันทั่วประเทศมันได้หมดฮะ worldwide
โหทั่วประเทศ ใช่ครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับคันเร่งไฟฟ้า
อือฮึ
Daytona Pro
ครับ
รุ่นนี้นี่ ถ้าในยุคปัจจุบันคนโดยทั่วไปก็คงใช้โทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน
ครับ อ่าฮะ
รุ่นนี้ไม่ต้องมีสวิตช์ไม่ต้องมีอะไรแล้วใช้แอปพลิเคชันเลย
อ๋อผ่านได้เลย
ใช่ใช่ครับเพิ่งออกใหม่แล้วก็เดินหอบได้ ล็อกคันเร่งได้กันขโมยได้
อือฮึ
โคตรคุ้ม option เยอะแล้วไม่ต้องมาตั้งติดสวงสวิตช์ให้เกะกะ
แป๊บเดียว
เสียบ
ถอดปลั๊ก
ติดตั้งประมาณสักสองนาทีครึ่ง
<laughs> คิดค่าแรงไหมเนี่ยสองนาทีขึ้น
ไม่คิดไม่คิดค่าแรงแต่คิดค่าของอ่าครับแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันใส่โทรศัพท์ก็ใช้งานได้เลยหวานเจี๊ยบ
ไม่คิด ครับหวานเจี๊ยบได้เลยฮะ อยากให้พี่เอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ก็ Facebook Fanpage ครับ A Racing Garage ภาษาไทยเลยครับถ้า
ครับ อืม ครับ
Facebook ส่วนตัวก็ เอ ปลาทู
อืม
ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง สี่ หก สอง ห้า เก้า ครับก็ติดต่อสอบถามได้ตลอด
เข้าไป อืม เข้าไปติดต่อได้เลย
ครับ
inbox ได้เลยนะครับ
ครับผมผม
ยังไงขอบคุณพี่เอมากครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับครับ